เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Ninmee ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็กลับกันมาอยู่ในเกมยิงยุงกัน part ที่เท่าไหร่วะ ไม่รู้เหมือนกัน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้หัวร้อน ว้าย จากที่ผมไปดูคลิปที่แล้วนะผมว่าเสียง Desktop Audio มันมีปัญหานะผมแต่ตอนนี้ผมแก้แล้วเรียบร้อยเนาะมันจะเป็นอยู่ประมาณกี่คลิปวะไม่รู้กี่คลิปแหละ แต่ว่าน่าจะประมาณ น่าจะหลายคลิปอยู่นะที่เสียงเกมมันไม่ออกนะ เพราะว่ามันตัว Desktop Audio มันตัวรับเสียงมันมีปัญหานะผม ไอตัวโปรแกรมอัดหน้าจอผมนะมันมีปัญหาตัวเสียงอะเสียงของ Desktop มันไม่เข้านะแต่ตอนนี้ผมแก้มาเรียบร้อยแล้วมันจะได้ยินเสียงเหมือนเดิมแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวลองทุบให้ดูเนี่ยโอเคได้ยินเสียงเหมือนเดิมแล้วนะโอเคแต่ว่าโอ้เสียดายคลิปก่อนหน้านี้อ่ะคลิปแบบก่อนหน้านี้เลยที่เป็นแบบเรียกว่าไง ที่เป็นแบบอีเวนต์จรวดอะนะโอ้โคตรเสียดายเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนอกจากเสียงแบบปล่อยจรวดอะคุณผู้ชมก็ลองนึกภาพ เสียงตอนที่มันปล่อยจรวดอะที่มันแบบ ก็มันก็มีเสียงแค่นั้นแหละแต่ว่าเสียงปืนเสียงทุบเสียงยุงโอมันไม่มีเสียงอะไรเลยโอเค งั้นผมก็คงต้องใส่แต่เสียงแบบผมจะเอาเข้าโปรแกรมตัดต่อแล้วกันนะเอาไว้ใส่เสียงแบบเสียงเพลงเล็กๆแล้วกันเนาะโอเคกันก็อย่าโกรธผมแล้วกันนะโอเคผมไม่ได้ไปเช็คให้ดีเองแหละอันนี้ผมผิดเองโอเคต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ว่าอาจจะเป็นหลายคลิปเลยเนาะที่ไม่มีเสียงเกมเข้า แต่ว่าเห็นไปอ่านในคอมเมนต์มันบอก ไม่ใช่บอก เพื่อนผมบอกว่าเสียงผมเบาไปเหรอ เสียงเบาเกินไปเหรอ เสียงอะไรเบาวะเสียงเกมเสียงหรือเสียงอะไร ว่าเสียงมันก็ดังแล้วนะ หรือว่า มันดังเฉพาะผมปะ ไม่รู้เหมือนกันแหละนะ แต่ว่าเสียงพูดของผมอะผมปรับอยู่แค่นี้มันโอเคแล้วมันก็ไม่มี noise มันไม่มีอะไรแล้วอะ มันเสียงผมประมาณนี้โอเคไหม ถ้า แกต่อยฉันใช่ไหมเมื่อกี้ไหนใครอะไรไหนเองใช่ไหม ใช่บอกว่า ใช่แหละไม่อีนี่ไอเสื้อเขียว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 ไม่ไอ้นี่ต่างหาก มา โอ้ยอย่าต่อยฉันสิไม่ได้จะเอาแกเลยเจ้าคนนี้นี่ มา ไอ้นี่เลยสายแข็งสายแข็ง มาเองอะ สายแข็ง สายแข็งสายแข็งสายแข็ง เก็บหมดนะเก็บหมดนะ ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่น Don't cry don't cry อย่าบ่นอย่าบ่นอย่าบ่นเหลือ7คนโอเคตอนนี้ รู้สึกว่าคุณวันไม่อยู่แล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวผมก็อัดเป็นตาสุดท้ายเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปอัดเกมอื่นบ้าง หัวร้อนหัวร้อนเกมยุงไม่ได้หัวร้อนเกมยุงดิหัวร้อนโปรแกรมตัดต่อเอ้ยไม่ใช่โปรแกรมตัดต่อโปรแกรมอัดหน้าจอ หัวร้อน โอ้ยมันลงที่ยุงแล้วกันโอเคดีนะในที่เกมนี้ได้กลายเป็นยุงเออดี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 ขึ้นขึ้น ขึ้น ไหนใครอะไรมันทำไม เฮ้ยสองคนเหรอเฮ้ยทำไมมีสองคน โอ้ family family จัดจัด family แบบนี้ต้องโดน family แบบนี้ต้องโดน แก๊สโซฮอลมา ไปไปเอ้ยนั่นแหละ เอ้ยตกตกตก เอานี่ไป เอ้ยโอ้ยมันบางทีไวเกิน ฮัลโหล ฮัลโหลเออเออเออเกราะหายไปดิเกราะหาย อายมันมาเติมเลือดอีกแล้ว ก็ให้มันมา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  ก็ให้มันมาเออก็ให้มันมาก็ให้มันมา เฮ้ยอย่าไปเติมเลือดเออล่วงล่วงล่วงไปดิล่วงไปดิล่วงไปดิ ล่วงไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันกำลังขึ้นไปมันกำลังขึ้นไปมันกำลังขึ้นไป เออโยนมันออกโยนมันออก โยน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  มันจะมาปะ มาดิมันจะมาเติมเลือด เอ้ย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 เอาเรื่อง มาดิ ทางไหนทางไหนทางไหนซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังไม่รู้อะโยนออกไปก่อนหนึ่ง step มาเองมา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 นี่มา เฮ้ยน้ำขุ่นเกินไม่ทำความสะอาดเลย โอเคโอเคอยู่นั่นนะอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เฮ้ยขึ้นบน ปึ๊บผมมีลิฟต์ส่วนตัว โอบตายเรียบร้อยเรียบร้อยอย่าอย่าอย่า ผมนี่ยุงอันดับประเทศ number one of the Thailand you can't smile ไม่ใช่แคนนะค้าน ไม่ยิ้มมาบอกเลยถ้าผมได้จับยุงอะ ใครนี่ใคร อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นตัวเดียวโดดๆเอ้ยเอ้ย เอ้ยรอขึ้นรถเลยเหรอใช่เปล่ารถไม่ใช่ ไปอยู่ฝั่งนี้เอ้ย ไม่ใช่ หายไปไหนแล้ววะ แถวนี้แหละ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยแมนชั่นเนาะ อยู่ไหนแล้ววะ แถวนี้แหละเอ้ย ทางซ้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออลุมมันลุมมันลุมมันออกมา ปึ๊บเอ้ยโอ้ ปึ๊บ หนีเปล่า ปึ๊บ โยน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  นั่นแหละไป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  โอ้ยมันมองไม่ค่อยเห็นแฮะ แต่ก็มาเหอะมาเหอะ มาเหอะ เฮ้ย เอ้ย quick scope quick scope ปะเราอะ จับมันจับมันถ่วงน้ำถ่วงน้ำ อยู่ไหนอยู่ไหนเจอละ ตบดี ตบไปดีตบไปดี อยู่ไหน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 ต่ออยู่ไหนต่อ อยู่ไหนแล้วอะ อยู่นี่อยู่นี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 ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะไปเอาเลือดมันจะไปเอาเลือด ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป เฮ้ยเดี๋ยวมันเติมเลือดเลยวะ เติมเลือดดิใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูด ลงไปในน้ำตบเฮ้ยตายไววะตัวนี้ เอาเรื่อง ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ ปึ๊บ ลงมา เฮ้ยติดซอกหลืบมาดิอุ้ย ตัวอะไรวะนะ แรงจัดๆอะ ปืนพกแน่เลยปืนพกแรงนะเกมเนี้ยอย่าดูถูกปืนพกเด็ดขาด มานี่ ไปนู่น เฮ้ยเฮ้ยตบ ตบค่ะตบค่าเวลา ตบค่าเวลา ตบเฮ้ยไม่โดนตบค่าเวลาตบค่าเวลาโอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มัน warp ได้มีคาถา warp ตบค่าเวลา ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตบมันตบมัน ตบเฮ้ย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 คาถา warp เหรอเราอะ มันมีอีกคนหนึ่งมันอยู่แถวเนี้ย เหมือนผมเห็นนะเมื่อกี้ เห็นนะเมื่อกี้ไม่เห็นไม่ใช่ไม่เห็นนะ มันอยู่แถวเนี้ยมันยังฟาร์มอยู่เลยเมื่อกี้ ใช่ผมตาฝาดไปเหรอ เหมือนผมเห็นนะ เฮ้ยสงสัยตาฝาดไป ไม่ใช่หรอกมั้งไม่ใช่หรอกมั้ง บินหาก่อน เป็นยุงก็ต้องบินได้เนาะ คือ ไม่เห็นว่ะไปดีกว่า5 คน 1 คน เฮ้ยเดี๋ยวมันใกล้ถึงแล้วเวรกรรม ตรงนี้ตรงไหนสักตรงเลยเกิดตรงไหนก็ได้สักที่เหอะสักที่ขอแค่เกิดได้ก็พอ ตายสักตรงเหอะเอ้ยจะไม่ให้ผมเกิดก็เกินไป อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ มา ไปนู่น เราเกิดใหม่เราเกิดใหม่ โอเค เฮ้ย โหไม่ถึง ตักตรง มีที่ให้โหนไหม มี ปึ๊บ แรปมานี่ อ๋อโดนอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่คนนี้ดิ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเด็ดไอเนี้ยสองคน โหมันไปทางนี้นี่หว่า ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโห มีคนนึงอยู่ตรงนั้น มันจะมาขึ้นตรงนี้ วับมานี่ ไปนู่นอุ้ยโอ้โห อะไรวะนั่นอะโดนใครยิงวะ เฮ้ยเพื่อน ไม่มีใครเอาได้เลยเหรอ หยุดหยุดหยุดรถไฟหยุดรถไฟเร็ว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  ออกมานี่ เฮ้ยหยุดไม่ได้เหรอนั่นอะโอ้โห เอาเรื่องเกิน ไอทีมยุงผมเนี่ยเอาเรื่องเกิน ออกไปก่อนโอ้ยไอ้นี่ก็ออกไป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 ให้หมดออกไปใหญ่ใหญ่โอ้โห ไม่ทัน โอ้ทีมยุงผมคุณภาพเกินไป ใช้ไม่ได้ นี่ใครอยู่วะเนี่ย โอ้โห หัวร้อนเล่นไม่ออกเลย โอ้เซ็งเลย part ที่แล้ว เสียงเดสก์ท็อปมัน bug ผมก็ต้องไปปิดแล้วเปิดใหม่อะแล้วผมแบบก็ไม่ได้เข้าไปเช็คใช่ไหมก็อัดต่อแบบรัวๆเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาผม โอเคงั้นไว้ไปเจอกันในเกมอื่นเลยแล้วกันนะว่ามันจะเป็นเกมอะไรงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างผมด้วยนะครับผมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากัน โอ้โหหัวร้อนจนลิ้นพันโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ หวังว่า Desktop Audio อันนี้มันจะไม่เสียเนาะ อย่าเสียเหอะได้โปรด